ทำต่อเนื่องกันมาหลายสิบปีแล้วก็ใหญ่ขึ้นทุกปีนะครับ ปีนี้ทางกรุงเทพก็ เหมือนเดิมทุกๆปีนะครับ ก็คือเราจะมีเทศกาลที่เรียกว่า Colorful Bangkok แล้วก็ล้อกับทาง Thailand Winter Festival ที่จัดทั้งประเทศนะครับ Colorful Bangkok เนี่ยก็เป็นความร่วมมือระหว่างเมืองกับภาครัฐ ภาคเอกชนหลายๆ ในการ ทำให้กรุงเทพมีชีวิตชีวามากที่สุด มีสีสันมากที่สุดในช่วงเดือนพฤศจิกายน ธันวาคม รวมไปถึงมกราคมนะครับ ปัจจุบันก็มีงานเนี่ยรวมๆแล้วกว่า 200 เกือบ 300 งานแล้วนะครับในช่วงแค่ 3 เดือนนี้เองครับแล้วก็หนึ่งในไฮไลท์สำคัญก็คือที่นี่ฮะการเขาน์ดาวน์ที่เซ็นทรัลเวิลด์ที่นี่ก็ทางกรุงเทพก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับ เดินทางด้วยรถไฟฟ้า เดินทางง่ายกลับง่ายปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าเรื่องจะเป็นเรื่องของขยะนะครับ ทุกงานมีการรักษาความสะอาดต่างๆ ความยั่งยืนต้องเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายแน่นอนคือเรื่องของความปลอดภัย ซึ่งเราก็จะจับมือกับทางเจ้าที่ตำรวจ แล้วก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการดูแลพี่น้องประชาชนให้ปลอดภัย แล้วก็กลับบ้านอย่างปลอดภัย มีความสุขปลอดภัยทุกคนครับผม
ครับผมขอบพระคุณนะฮะแน่นอนเดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยในอีกสักครู่เดียวนะฮะแต่ขอเรียนถาม
อันนี้ความชอบส่วนตัวนะฮะ
ครับผม
ทั้งสองวงนะฮะ
เก่งมากครับน่ารักมากครับ
ครับครับแล้วก็มีทั้ง Proxie นะฮะ
ครับ
แล้วก็ Bus BUS เนี่ยนะฮะก็ดังทั้งคู่นะฮะ
นี่
ซึ่งจะปรากฏทั้งหมดเนี่ยจะมาเล่นไลฟ์สดให้ท่านตั้งแต่6โมงเย็นนะฮะถึงเที่ยงคืนครึ่งนะฮะถึงเที่ยงคืนนะฮะแล้วก็มาดูช่อง 3 ได้ตั้งแต่4ทุ่มเป็นต้นไป ครับถ่ายทอดสดนะครับ
ครับผม
และที่สำคัญคือว่าไอ้กราฟิกข้างบนเนี่ยจอ panoramic เนี่ยใหญ่ที่สุดในเอเชียใจกลางเมืองเทคโนโลยีแสงสีเสียง
ครับ
หรือทาง Index เข้าที่เดี๋ยวพี่หมอกพูดผมมาแยกไอ้โทษพี่เมฆพูดพอดีเป็นฝาแฝดกันผมพูดผิดเรื่อย
อ่าได้เลยครับ
ให้พี่เมฆพูดว่ามีอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ อย่าลืมนะครับถ่ายทอดสดเนี่ยจากช่องที่ดีที่สุดของเราคือช่อง 3 นะครับ HD ครับ
ครับผม
อันนี้ เริ่มต้นก่อนคร่าวๆครับ
คร่าวๆประมาณนี้นี่แค่คร่าวๆนะแต่โอ้โหรายละเอียดเยอะจริงๆแล้วแต่เปลี่ยนไปด้วยความพิเศษความสนุกความสุขที่จัดเต็มให้กับทุกท่านเลยนะครับผมขออนุญาตเรียนถามคุณเกรียงไกรต่อเนื่องเลยนะครับ ไม่ได้มี performance ใดๆ ด้านบนเวทีตรงนี้นะฮะแต่ว่ามาให้กำลังใจกันขอบคุณมากๆเรียนเชิญกันเลยนะครับ จากวง DICE ครับ J Apo Maddox มา เยี่ยมมาก เชิญเลยครับ แล้วก็จาก Proxie นะฮะ กันและคิม เชิญเลย มา นั่งฝั่งพี่แบมตรงนี้เลยนะฮะ สวัสดีครับน้องๆ เชิญเลยครับหรือน้องฝั่งนู้นด้วยนะครับ มาฮะ นี่แหละฮะ คือบนเวทีแทบจะจุไม่อยู่แล้วนะฮะ แต่นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะกับความพิเศษที่จะเกิดขึ้นด้านบนเวที ต้องขออนุญาตถามก่อนเลยนะฮะ อันนี้ DICE ก่อน เริ่มที่ฝั่งนู้นก่อนแล้วกันนะ ซึ่งแน่นอนความพิเศษกำลังเตรียมไว้แล้วก็เดี๋ยวจะได้พบกันนะฮะ กับ centralwOrld New Era Countdown Music Festival คือก่อนที่จะ Countdown เราเหมือนนับถอยหลังก่อนเข้าสู่งาน Countdown เลยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวน้องๆจะ perform ด้วย
ครับผม
ไล่กันมาเลยตั้งแต่วันที่ 20 ธันวามาถูกไหมฮะ
ใช่
รู้สึกไงบ้างที่ได้ร่วมงานสุดยิ่งใหญ่ขนาดนี้ฮะ
ก็จริงๆรู้สึกตื่นเต้นครับ พอรู้ว่าจะได้มาเล่นที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็ตื่นเต้นจริงๆ เพราะว่าอย่างที่บอกกันก็คือปีที่แล้วก็ได้มาดูด้วยครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าปีนี้เซ็นทรัลเวิลด์เขาจะจัดงานที่อลังการแล้วก็มหึมาขึ้นกว่าปีที่แล้วก็ตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกดีใจจริงๆครับผม
เออเยี่ยมมากเนอะจากปีที่แล้วได้ดูวันนี้
ใช่ครับ
ได้มา perform ด้วย
ใช่
ร่วมนับถอยหลังเข้าสู่ปี 2025 ด้วยกัน
ใช่ครับผม
นะฮะ
Yeah, we DICE are really excited to join and be a part of this year's countdown. And we hope that we can have a happy time together and enjoy.
เยี่ยมมาก รอติดตามกันได้เลยนะครับ
ครับผมก็สำหรับเจรู้สึกยินดีมากๆครับที่ได้ร่วมงานกับทางเซ็นทรัลเวิลด์นะครับก็ ปกติก็มาดูอยู่แล้วว่าส่วนมากแล้วก็เป็นแบบว่าแฟนๆที่มาดูแบบว่ารุ่นพี่เล่นที่เซ็นทรัลเวิลด์เขาดาวอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการโชว์นี้ก็ขอบคุณทางเซ็นทรัลเวิลด์มากๆที่เอ็นดู DICE นะครับแล้วก็ฝากพี่ๆศิลปินท่านอื่นด้วยนะครับ enjoy แน่นอนครับปีนี้
Enjoy แน่นอน เห็นว่าเพิ่งปล่อยเพลงใหม่มาด้วยใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่ครับ
เออ ดู MV กันแล้วหรือยัง
<laughs>
เนาะโอ้โห เนาะก็รอติดตามลุ้นกันว่าเพลงใหม่นี้จะได้โชว์บนเวทีหรือเปล่านะ เชื่อว่าต้องมีแน่นอนนะฮะ MV เยี่ยมมากนะฮะอ่ะมาที่
ได้ครับ ครับผม <laughs> ขอบคุณครับ
Proxie กันบ้าง ขอบคุณ DICE นะฮะ เป็นไงบ้าง Proxie คำถามเดียวกัน แต่สำหรับเราก็คือคืน31เลย ใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่ครับ
รู้สึกไงบ้างฮะ
จริงๆก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับเรียกได้ว่าอันนี้เป็นปีที่ 2 ของพวกเรา Proxie นะครับผมที่มีโอกาสได้ขึ้นโชว์แสดงที่
อืม
Central World นะครับก็ขอบคุณทาง Central มากๆนะครับผมที่รักแล้วก็เอ็นดูพวกเรา Proxie เสมอมานะครับก็ปีนี้พวกเรา Proxie เองก็ตั้งใจจะมอบความสุขแล้วก็มอบความสนุกให้กับทุกๆท่านอย่างแน่นอนครับผมนอกจากพวกเรา Proxie เองแล้วก็ยังมีศิลปินพี่ๆน้องๆท่านอื่นๆด้วยใช่ไหมครับก็อยากให้ทุกคนแบบว่ามาสนุกสนานกันนะครับผมแบบอย่างเต็มที่เลยก็มาร่วมเขาน์ดาวน์สร้างประสบการณ์ดีๆไปด้วยกันที่ Central World ครับผม
เยี่ยมมากอ่ะคิมเชิญชวนด้วย
ครับผมอย่างคิมเองใช่ไหมครับก็แน่นอนว่าเป็นเด็กคนหนึ่งตัวเล็กๆนะตอนนั้นที่เปิดทีวีดูที่บ้านเขาดาวอยู่ที่บ้านครับแล้วก็แต่จริงๆตอนนั้นสมัยที่คิมดูเด็กๆอ่ะตอนนั้นยังไม่มีจอ
อืม อ่ะฮะ
immersive
เออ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 
แล้วแต่ว่าทุกวันเนี้ครับผมคิมมาแสดง
ครับ
แล้วหน้าคิมจะขึ้นไปอยู่บนนั้นด้วยคือแค่คิดแล้วก็คือแบบโหตื่นเต้นมากๆครับผมงานนี้มันต้องยิ่งใหญ่อลังการมากแน่ๆยิ่ง
ครับ
line up ที่จัดเตรียมมานี่คือแบบจัดหนักจัดเต็มแล้วแบบมีแต่ตัวท็อปทั้งนั้นเลยครับผม
ครับ
PROXIE เองคือแบบดีใจมากๆครับแล้วก็
ก็เราตัวท็อปนี่นะ
จะ ไม่ผม
แน่นอน
ยังเขาเรียกว่ายังเป็นน้องใหม่อยู่กันครับ
ตัวท็อปแต่พัฒนาไปเรื่อยๆเยี่ยมครับ
จะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
ใช่ฮะแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับผมแล้วก็คิดว่าจะมีโชว์พิเศษพิเศษก็รออยากให้ทุกคนติดตามครับผมแล้วก็อย่าลืมครับผมมาที่นี่ครับผม Central World ครับ
ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ ส่วนตอนนี้ขอเสียงปรบมือและกราบขอบพระคุณทุกท่านบนเวทีเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยท่านบริหารทุกท่านครับรวมถึงศิลปินนะฮะเรียนเชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะครับท่านหน่วยงานภาครัฐเอกชนนะฮะเหล่า partner ต่างๆ ศิลปิน DICE และ Proxie ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับที่ได้ เล่าถึงภาพรวมนะฮะ ครับผมเชิญเลยนะฮะ
จะเสริมนิดนึงฮะพอดีเขาดาวเนี่ยเรามีล่วงหน้าอยู่
ได้เลยครับดร
10 วันนะฮะตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 31 เนี่ย
ครับ
เรามีคอนเสิร์ตทุกวัน
ครับ
วงไดก็จะมาร้องตรงนั้นด้วยนะฮะ
นี่
ไปสังเกตว่าเมื่อกี้ไดกับ Proxie ออกมานี่พี่ๆผู้หญิงเนี่ยยิ้มแล้วยิ้มแฉ่งนะของคนข้างหน้าเนี่ยยิ้มกว้างเลยนะฮะเนี่ยผมเห็นสังเกตก็เป็นความสุขเล็กน้อยๆนะฮะ
ใช่แล้วครับความสุขเล็กๆน้อยๆจริงๆนะฮะขอบพระคุณครับขอเสียงปรบมือกับดร.ณัฐกิจด้วยครับ ขอบพระคุณครับ เห็นภาพมากยิ่งขึ้นให้ได้เคลียร์มากยิ่งขึ้นนะครับเรามีวิดีโอเป็น recap เลยนะฮะถึงความยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ตอกย้ำกันอีกทีอย่างที่ดร.บอกเมื่อสักครู่นี้ใช่แล้วนะครับเริ่ม 20 ธันวาคมเลยนะครับสำหรับ Central World New Era Countdown Music Festival ในความเข้าใจแบมก็เหมือนแบบ Countdown to Countdown นะคือแบบนับถอยหลังเพื่อสำหรับการ Countdown สุดยิ่งใหญ่คืน 31 ธันวาคม 2024 นะฮะกับ Central World Bangkok Countdown 2025 The Original และแน่นอนสำหรับความพิเศษนั่นก็คือ Thailand Countdown 2025 จะเป็นอย่างไรยิ่งใหญ่ขนาดไหนเชิญรับชมครับ
นับถอยหลังสู่ปรากฏการณ์เขาดาวสุดยิ่งใหญ่ Thailand and Bangkok Countdown 2025 พุ่งจัดเต็มทั่วประเทศ 17 แลนด์มาร์คที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วไทย ฟรีคอนเสิร์ตกับ 500 ศิลปินดังทั่วประเทศ Central World Bangkok Countdown 2025 The Original Entertainment Countdown ระดับโลกที่ดีที่สุดตลอดกาลที่สุด moment ประวัติศาสตร์ Times Square of Asia ครั้งแรก Music Meets Digital Art Toy บนแลนด์มาร์ค Countdown ระดับโลก มันสุดกับ Asian Sensation ศิลปิน T-Pop ตัวท็อประดับโลก กรี๊ดสุด Countdown Angel ตัวท็อประดับประเทศ 31 ธันวาคมนี้เขาดาวพร้อมกันที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วไทย
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับเมื่อสักครู่นี้ได้ฟังกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะกับรายละเอียดและทุกความพิเศษทุกความสุขทุกความสนุกที่จะเกิดขึ้นในที่แห่งนี้นี่คือถ้าสำหรับฝั่งเอเชียแล้วนี่คือ Times Square of Asia ครับและเซ็นทรัลพัฒนานี่คือผู้สร้างปรากฏการณ์ Countdown Entertainment สุดยิ่งใหญ่อันดับหนึ่งตลอดกาลเลยนะฮะเป็น the best Countdown Entertainment Entertainer of the world เลยจริงๆครับซึ่ง